ผมนาวาเอกพิเศษบุญแสงมารมาศ นะครับเป็นนายกสมาคมกีฬาหมากรุกไทย และอดีต เป็นประธานกรรมการ หมากกระดาน ของสมาคมกีฬาไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งมีหน้าที่นะครับดูแลหมากกระดานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น หมากรุกไทย หมากสกาหรือหมากฮอตนะครับ แต่วันนี้ได้รับเกียรตินะครับ ให้มาพูดถึงเรื่องของหมากรุกไทยและหมากรุกสากล นะครับ หมากรุกไทยนะครับเป็นหมากรุก ซึ่งมาจากพื้นฐานเดียวกัน กับหมากรุกสากล นะครับซึ่งมีตัวเท่ากัน นะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะมาจากออริจินหรือจุดแหล่งกำเนิดจุดเดียวกันนะครับจุดเดียวกัน นะครับความแตกต่างของมันคือกำลัง power นี้จะ ของหมากรุกสากลนี่จะสูงกว่า มากๆนะครับเพราะว่าเขามีบิชอป ของเขาเดินเหมือนฮอต นะครับแต่ของเราเป็นโคนซึ่งเดินได้ทีละตา ซึ่งอำนาจในการทำงานเนี่ย ก็เหมือนกับ ปืนใหญ่ นะครับโคนของเราก็เหมือนดาบนะครับ เพราะนั้นมันจะ สู้กันไม่ได้ในเรื่องของ power กับเรื่องของหมากรุกสากล เพราะนั้นการเล่นต่างๆ การเดินต่างๆจะคล้ายคลึงกัน ยกเว้นอำนาจเท่านั้น ของหมากรุกสากลจะแรงกว่าครับ ของหมากรุกไทยนี่นะครับต้องเรียนว่ามันเป็นกีฬาประจำชาติ เป็น เขาเรียกว่า ปัญญาเกม นะครับซึ่งมีลักษณะของการคล้ายคลึงกันกับหมากรุกสากล แต่เนื่องจากการความแพร่หลาย กับแพร่หลายในการส่งเสริม ของรัฐบาล ให้เด็กนะครับได้ลงมาเล่นเนี่ย ผมขอยกตัวอย่างนะครับเช่นรัสเซีย เขามีโรงเรียนสอน เรื่องหมากรุกสากลเลยแต่ประเทศไทยยังไม่มีครับผมรับรองเรายังไม่มีเลยยังไม่มีใครมาสอน ให้เปิดคอร์สสอนหมากรุกไทยเลยครับ ไม่มีครับเพราะเราจัดการสอนกันเองนะครับตอนนี้ผมมีหน้าที่นะในฐานะนี้มีหน้าที่นะครับทำอยู่3อย่าง คือว่า เรากำลังพัฒนากีฬาหมากรุกไทยให้เป็นกีฬาประจำชาติ โดยมีหลักการว่า1เวนโนน คือให้รู้จักกันทั่วหลายในประเทศไทย ข้อ2นะเป็นแมส มีการแข่งขันเป็นกลุ่มก้อนนะครับ แข่งขันครั้งทิ้ง20 30 40 ถึง500คนครับ เราเคยทำการแข่งขันแล้วถึง500คนเป็นแมสแล้วครับแข่งขันกันมาก รู้จักกันทั้ง4ภาค นะครับข้อที่3เราได้พัฒนานะครับ เกณฑ์การเล่น หรือพูดง่ายๆว่า Standard Criteria นะครับ พัฒนาจนกระทั่งนะครับเป็นที่ยอมรับ ของต่างประเทศ ประโยชน์ของการเล่นหมากรุกไทยอย่างที่เรียนให้ทราบว่า ผมเคยมีนักเรียน ซึ่งเรียนได้แค่2นะครับ ก็ปรากฏว่าปัจจุบันนี้ เขาได้4ทุกตัวเลยครับ เพราะการเล่นหมากรุกไทยทำให้มีสมาธิ จดจ่อ รู้จักการวางแผนรอบคอบ ทำอะไรไม่บกพร่อง นะครับเพราะเนื่องจากเขามีสมาธิ เขาจึงทำงานได้ดีนะครับ มีโยนิโสมนสิการท่านรองอธิการบอกว่าหมากรุกไทยนี่แหละ เป็นสิ่งที่ น่าจะนำมาสอน ให้กับนักเรียนของเราได้รู้จักเล่น รู้จักทำงานกันเป็นระบบ เพราะว่าแต่ละตัวมันมีหน้าที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นขุนเป็นโคน เป็นเรือนะครับเป็นม้า หน้าที่จะต่างกัน เหมือนระบบ ที่ใช้ในการปกครอง ของประเทศ เพราะฉะนั้น ถ้าใครได้รู้จักและนำไปใช้งานนะครับก็สามารถพัฒนานะครับระบบเหล่านี้ ครับ ระบบที่เขาทำงานอยู่เนี่ยให้ดีได้ตลอดไปครับ